สวัสดีครับ ผมมีนเองนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาในรูปแบบแปลกหูแปลกตาการทำคลิปที่เปลี่ยนสไตล์การทำไปเล็กน้อยถึงปานกลางเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยคลิปนี้เป็นเกมที่ชื่อว่า soulhuntress ใช่ไหมครับ ทุกท่านยังจำสิ่งที่ part ที่แล้วเราเจอกันได้ไหมครับ ถ้าจำไม่ได้ผมจะทวนให้ทุกท่านเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วกันนะ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
เฮ้ย อ้า มันไม่ผ่านวะ หลังจากที่ทุกท่านได้รับชมฉากโศกนาฏกรรมอันน่าสลดใจของชายผู้หนึ่งที่เล่นเกมไม่ผ่านสักทีไปแล้วนะครับ นั่นแหละฮะก็คือด่านที่เราไม่ได้ผ่านกันมาในตาที่แล้วหรือ part ที่แล้วนะครับใน shardpeak ruins นะครับในระดับความยากที่ห้าใช่ไหมนั่นแหละด่านนี้เนี่ยเป็นด่านที่เรียกว่ามีความยากระดับสุดๆไปเลยผมเรียกว่ามันสุดๆในตอนที่เล่นมาของเกมนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่ามันทำให้ผมต้องไปฟาร์มอะไรมาหลายอย่างในคลิปคลิปนี้มากเลยนะครับฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจะมาบอกเลยว่าคลิปคลิปนี้เนี่ยอัดนานที่สุดในประวัติการแล้วนะครับผมเลยเอามาตัดเป็นการสรุป part สั้นๆไปเลยสรุปให้ท่านผู้ชมรับทราบเลยว่าเนี่ยผมไปผ่านอะไรมาบ้างนะนะประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับซึ่งผมไปฟาร์มอะไรมาบ้างเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันครับ อันนะอันดับแรกเลยนะครับการที่เราจะมาฟาร์มด่านต่างๆนานาเนี่ยเราเข้าไปในด่านหลักใช่ไหมด่านที่เรายังไม่ผ่านในตอนนั้นนี่ก็คือ shardpeak ruins นะครับในระดับที่ห้าฉะนั้นเราก็ต้องถอยกลับมา สองสาม ด่านเพื่อเราสามารถฟาร์มได้ในตอนนั้นนะครับด่านตัวของ White Hollow แล้วก็ Evershade Crag เนี่ยปลดล็อกให้ผมทำการเข้าไปฟาร์มได้ในระดับที่หกผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะสามารถเข้าไปทำการฟาร์มและตะลุยด่านได้อย่างแน่นอนครับรวมไปถึงนะครับด่าน Wintermere เองก็ยังสามารถทำให้เราเข้าไปเล่นได้ด้วยผมก็เลยคิดว่าวันวันนี้เราจะต้องเข้าไปฟาร์มมันให้เต็มที่เลยครับ นะครับไม่รอช้าชายคนนี้นะครับเข้าไปในด่านที่ยากที่สุดที่จะไปถึงได้นะครับของ White Hollow นะครับโดยที่มีอุปกรณ์ติดตัวนะครับก็ดังเดิมเลยนะครับ Hunter Garb นะครับหรือว่าตัวเสื้อคลุมนะครับเลเวลยี่สิบเอ็ดคันธนูยี่สิบสี่นะครับดาบเลเวลยี่สิบสองนะครับอุปกรณ์ต่างๆก็ตามด้านล่างนะครับตัวดอกบัวนะครับเวลสิบสามอ่า Cloud Cinder เวลยี่สิบแล้วก็ตัวที่ทำให้เกิดการ stun ได้ที่เวลสิบเจ็ดนะครับ ชายคนนี้ก็เตรียมตัวธรรมดาทั่วไปไม่ได้จะเข้าไปรบนะครับในการฟาร์มของเข้าไปใน White Hollow ในระดับความยากที่หกในตอนนั้นครับผมพร้อมกับในช่วงเวลานั้นจะมีช่วงเวลาล่าค่าหัวด้วยนะครับ เปิดเข้ามาเนี่ยก็เหมือนกับเกมทั่วๆไปนะครับเราก็ฟันตีมอนไปเรื่อยๆนั่งฆ่ามอนตบมอนด่านนี้มันเคยผ่านมาแล้วโอ้มันจะมีอะไรยากเย็นอะไรขนาดนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ผมพลาดแล้วก็คิดไปนะครับ ตัว Bounty Hunter นะครับ มันจะทำให้มีโอกาสเกิดบอสในด่านด่านหนึ่งขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งบอสเนี่ยจะมาแจมในด่านตอนไหนเราก็ไม่ทราบ ซึ่งตอนนั้นนะครับจะเป็นตัว The Twin Rat ที่เข้ามานะครับทำการโจมตีผม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทำให้ผมต้องพ่ายแพ้ไปหนึ่งครั้งเลยนะครับ หนึ่งครั้งถ้วน แต่ว่าการฟาร์มครั้งนั้นเนี่ยนะครับผมต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะ ช่วงเวลาฟาร์มเนี่ยผมขออนุญาตนะครับใช้เป็นตัวอุปกรณ์ในการฟื้นคืนชีพอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่านะตอนฟาร์มกับตอนเล่นให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะอ่า
No time to die.
สุดท้ายนะครับเราก็ฆ่าเขาไม่ทันแล้วก็ขึ้นว่าพวกเขานั้นได้หลบหนีไปแต่สุดท้ายผมตีไปตีมากลายเป็นว่าก็ได้ของเหมือนกัน เอ๊ะยังไงผมก็งงเหมือนกันนะครับนะหลังจากที่เล่นจนไปจบจนถึงบอสด่านของด่านที่เรามาเล่นน่ะนะครับอืมผมบอกเลยว่าบอสเนี่ยเคลียร์ง่ายมาก ตัวที่เป็นตัวไอ้เขาเรียกว่าอะไรที่มันสามารถปล่อยกับดักออกมาบนพื้นได้เนี่ยผมบอกเลยว่าง่ายสุดๆไปเลยครับท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่าเราสามารถควบคุมและ control กับตัวบอสตัวนี้ได้แบบว่าเราเรารู้ skill มันบ้างอะไรแบบเนี้ยนะเสร็จปุ๊บไม่รอช้าครับผม drop ของอะไรมาบ้างผมก็เข้ามาทำการจัดเซตของอุปกรณ์แล้วเราก็ไปลุยกันต่อในด่าน Evershade Crag ระดับความยากที่หกจังหวะนั้นนี่ผมรู้สึกว่ามั่นใจแล้วเดี๋ยวเรากลับไปด่านเดิมที่เราไม่ผ่านเนี่ยยังไงเราก็ต้องผ่านให้มันได้นะครับอ่าวนไปตีไปฟันไปอย่างแบบว่าดุเดือดเลือดพล่านกันเลยในช่วงเวลานั้นนะครับ Evershade Crag เนี่ยผมก็ตะลุยด่านไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับบอสตัว Jester เนี่ยมันออกมานะครับแล้วเราก็กำราบมันไปได้อย่างสวยงามเลยครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยเริ่มมั่นใจแบบสุดๆเลยนะครับว่าโอ้โหขนาดนี้เนี่ยขนาดด่านนี้ระดับหกเราผ่านได้แล้วทำไมด่านที่เราติดตั้งนานระดับห้าเราจะผ่านไม่ได้ได้ยังไงวะเสร็จแล้วตัวผมก็ได้ทำการเข้ามาทำการโจมตีด่าน shardpeak ruins นะครับด้วยความมั่นใจเลยตอนนั้นจริงๆกะว่าจะอัดคลิปลงด้วยนะครับแต่แบบว่าเฮ้ยเราลองมา survey กันก่อนดีกว่าว่าเราสามารถผ่านได้ไหมผลประกอบการที่ได้ครับเหมือนเดิมตายตายตายแล้วก็ตายครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าผมถลุงไปกับด่านนี้แบบเยอะมากๆเยอะจนไม่รู้ว่าคือไอ้ช่วงเวลาผมอัดไปทั้งหมดสามคลิปนะครับในช่วงที่ผมอัดเนี่ย คลิปแรกทั้งหมดเป็นการฟาร์มรัวๆเลยนะครับ ส่วนคลิปหลังสองคลิปเนี่ยผมเนี่ยตีกับด่านนี้อย่างเดียว แล้วก็แพ้ แพ้ แพ้ แล้วก็แพ้รัวๆ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเหนื่อย และมันเซ็งอย่างมากเลย โดยเฉพาะตอนเจอกับตรง Dark Crusader นะครับ มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกปวดหัวปวดกระบาลที่สุดแบบ มันเป็นอะไรขนาดนั้นนะฮะ ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญอะไรขนาดนั้น มันจะอะไรขนาดนั้นกับตัวเรานะฮะ คือแบบบางครั้งลงไปปุ๊บเราก็ตาย บางครั้งลงไปปุ๊บมันก็ติดบั๊กนะครับ แต่แล้วจนแล้วจนรอดนะครับ บางช่วงบางตอนเนี่ยผมเนี่ยสามารถไปค้นพบบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาครับ ผมไปเจอสิ่งที่เรียกว่าบั๊กที่เราทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถที่จะหยุดต่อสู้กับพวกเขาได้ในชั่วขณะหนึ่ง นั่นเป็นสิ่งที่เปลี่ยนเกมผมมากในช่วงเวลาหนึ่งเลยครับ ผมบอกได้เลยว่าจังหวะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวผมมันโอ้โห เฮ้ยตาต่อไปมันต้องได้มากเลยครับ มันต้องชนะได้แน่นอน แต่สุดท้ายแล้วเป็นไง ตายเหมือนเดิมครับผม หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือบั๊กครับ ผมเดินติดก้อนไม้ บางทีผมเดินติดอากาศ แล้วก็โดนมันยิงตาย โดนมันฆ่าตาย ทุกอย่างนะครับทำให้แบบว่าผมเนี่ยสิ้นหวังสุดๆเลยในช่วงเวลานั้นนะครับ จนแบบว่าเออเล่นอีกตาหนึ่งดีกว่า แล้วก็ค่อยพัก สุดท้ายก็ยังตายเหมือนเดิม คือบางทีนะครับในหัวแบบว่าถ้าเราปล่อยวางครับ ส่วนใหญ่นะเวลาผมเล่นเกมอะไรแบบนี้ ถ้าเราปล่อยวางบ้างอะไรบ้างนะ สุดท้ายแบบเฮ้ยตาเดียวดีกว่าพอแล้วอะไรอย่างงี้นะครับ สุดท้ายนั้นแบบว่าอาจจะแบบเออมีดวงแบบว่าเราเราเล่นแบบผ่อนคลายไง มันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ย นี่ไงจังหวะนี้แหละเออปุ๊บอ่าแต่สุดท้ายครับเหมือนเดิมนะฮะ อีกตาเดียวไม่ได้มีจริงนะบอกเลย <laughs> จนสุดท้ายนะครับเข้ามาในช่วงสุดท้ายเลยนะผมบอกเลยว่าผมท้อแล้วผมหัวร้อนมากๆในช่วงแบบ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะผมไม่แน่ใจว่าคลิปนั้นอยู่ช่วงประมาณกี่นาทีแต่ประมาณ สี่สิบประมาณ สี่สิบห้าสิบ นาทีช่วงสุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่โอ้โห ไม่รู้มันจะอะไรขนาดนั้นนะครับบอกได้เลยว่าเหนื่อยมากๆจนสุดท้ายแบบ เฮ้ยไม่ไหวแล้วอยากจะวางเลยแบบโอ้โหมันไม่ผ่านสักทีทำไมลงไปบางทีก็ตายเลยว่าลงไปบางทีก็หืออะไรของมันนักหนาวะงงมากๆนะครับจนแบบจนแล้วจนรอด นะฮะนั่งปลงนั่งพักนั่งเครียดนั่งคิดนะครับหยิบอะไรมากินเพื่อคลายเครียดก็แล้ว นะฮะ จนกระทั่งเวลานั้นมาถึงครับและในช่วงเวลาที่เขาสิ้นหวังที่สุดนั้นจนสุดท้ายเขาก็ได้ตัดสินใจเข้าไปต่อสู้มันอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับใจที่อยากเอาชนะแบบเต็มร้อยกับไอ้บอสตัวนี้ ในจังหวะนั้นเขากดเข้าเกมไปแล้วก็ทำการเข้าไปลุยบอสในครั้งสุดท้ายที่เขาตัดสินใจว่าวันนั้นเขาจะพอแล้ว และก็เขาก็เข้าไปเพื่อทำการจัดการกับมัน เรามาดูผลที่เกิดขึ้นในตานี้ด้วยกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเราเนี่ยเข้ามาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของคลิปวิดีโอคลิปนี้กันแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากรับชมสรุปมหากาพย์การผ่านด่านของผมไปแล้วนะครับ รู้สึกชอบ รู้สึกถูกใจกันบ้างไหม ถ้าชอบสามารถบอกผมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง หรือว่ากดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ได้นะครับ หรือว่าใครอยากจะมีวิธีการตัดต่อหรือนะครับ วิธีการทำอะไรให้คลิปน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเนี่ยสามารถบอกผมได้เลยนะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็เป็นมือตัดต่อที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นมือใหม่ในระดับหนึ่งเลยนะครับยังอยากฟังคำแนะนำของทุกๆคนนะครับ ใครมีข้อแนะนำหรืออยากให้เสริมตรงไหนเนี่ยบอกมาได้เลยนะครับ สัญญาเลยว่าถ้าผมมีเวลาผมจะทำแน่นอนครับ โอเค ช่วงท้ายก็คงทิ้งทวนมานานไปหน่อยนะ แต่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับโอเค วันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ไม่อยากจะรบกวนเวลาของทุกคนไปมากกว่านี้แล้ว ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบายครับ รอคลิปหน้าได้เลยครับผม